สวัสดีเพื่อนๆนะครับชาวซูซูกินะครับ ออโต้ไบเมติกขับทุกท่านนะครับทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้มีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการขูดชามนะครับ ด้านซ้ายมือผม ชามเดิมๆนะครับไม่มีการขูดเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม ตรงเม็ดเนี่ยเห็นปะ เนี่ยนี่คือขอบเดิมไม่มีการขูดแล้วดูสังเกตอันนี้ เห็นไหมครับมีการขูดจะเป็นร่องขึ้นมานะครับ มีการไล่เม็ดมาด้วยนะครับ อันนี้เม็ดแต่งนะครับ มันจะเบานะครับน้ำหนักจะอยู่ประมาณที่9กรัมที่เขียนไว้ นะครับ เดี๋ยวผมหาดูสักอัน เห็นไหมครับเพื่อนๆ9กรัม 9G นะครับ ตัวเล็กอาจจะไม่ชัดอ่ะซูมอีกที9กรัมนะครับ เม็ดเดิมๆ จะอยู่ที่18กรัมนะครับของ jelato นะครับเพราะเขาวิศวกรคำนวณให้มา balance กับรถนะครับ ดู มันจะหนักกว่านะครับหนักกว่าด้วย สังเกตรู้แล้วใช่ไหมครับการขูดเป็นไงเห็นปะจะเป็นร่องเนี้ยคือการขูดชาม อันนี้คือเดิมๆนะครับ